รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
PPTV เสนอ
ปัดโทเจ๊เฮ้ยเจ๊ได้ยินได้ไงอะ
แน่นอนสิคะ เจ๊คนนี้รู้ไปหมดทุกเรื่อง
เรื่องนี้ผมสงสัยอยู่พอดีเลยเจ๊
หยุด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 ไม่ต้องสงสัยเลยนะ เจ๊จะบอกให้เอาไหม
เอา
เรื่องเมาส์มอยชาวบ้านเนี่ย โอ้ว้าว เจ๊รู้สรรหามาเล่า
เจ๊รู้สรรหามาเล่า โอ้โหเห็นแทนน้องวาวแล้วปลื้มอกปลื้มใจนะร้านเขาคนเยอะแยะมากมายเนืองแน่นนะ
นี่เจ๊จะบอกให้นะ เมื่อปีที่แล้วอ่ะผ่านมาแล้วเนี่ยเขาจับฉลากได้พลุ ร้านเขาต้องดังเป็นพลุ
ก็ได้เจ๊จากเจ๊ไงใช่ไหมพลุอ่ะ
ก็เจ๊บอกแล้วโอ้โห
โอ้โหนี่ยังเฮ้ย อะไรเจ๊
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ดอกกุหลาบ
เหมือนของเจ๊เลย
ของเจ๊นะเอ้ยเจ๊มีโน้ตด้วยอ่ะโอ้โหจดหมายรักจดหมายรักโอ้ The letter โอ้ย
ใครอ่ะ
อีก4 วันจะถึงวันวาเลนไทน์แล้ว
อุ้ย
แต่กุหลาบที่ผมปลูกไว้ที่บ้านบานพอดีเลยเอามาให้เจ๊ก่อนครับ กลัวว่าจะถึงวันวาเลนไทน์มันจะเหี่ยวตายซะก่อนปอลอเฮ้ยมีปอลอด้วยเจ๊
อุ้ย
เจ๊ไม่ต้องรู้หรอกครับว่าผมเป็นใคร
อุ้ย
แค่รู้ว่าผมหลงไหลในตัวเจ๊และตั้งใจปลูกกุหลาบนี้มาเพื่อเจ๊คนเดียว จุบุจุบุอุ้ย
เขินจุงบอย
ตรงจุบุจุบุผมเติมเองฮะ
โหบ้าแหมไอเราก็เขาจะจุบูจุบูเราจริงๆเจ๊นี่เป็นคนมีบุญวาสนาจริงๆนะออกไปกินก๋วยเตี๋ยวแป๊บเดียวกลับมาได้ช่อดอกไม้เบลเลอ
เอ้ยเขินแล้วเด็เขินแล้วเด็แต่ไม่ต้องเขินไม่ต้องเคลิ้มเจ๊
ร์ เขินจุงเบย
คุณผู้ชมมารอแล้วครับ
โอ้ย
เฮ้ยสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะ
ค่ะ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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ร้านเสริมสวยแสนขยันที่จะสรรหาสารพัดเรื่องเล่ามาเมาส์มอยในรายการเจ
เจ๊รู้สรรหามาแล้ว
รู้สรรหามาเล่า พบกันอย่างนี้ทุกวันอังคาร1 ทุ่มตรงทางช่อง PPTV HD แห่งนี้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมคงจะทราบนะคะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความรักค่ะ
พูดเรื่องนี้นะเจ๊นะใกล้ถึงวันแห่งความรักแล้วอ่ะ
ขนลุก
ผมเจ๊ได้กุหลาบแล้วผมยังไม่ได้เลยอิจฉา
อิจฉาอะไรอ่ะ
เอาก็เจ๊ได้ดอกกุหลาบแล้วผมยังไม่ได้เลยไงเลยอิจฉาไง
สันไม่รู้เหรอว่าสันชอบใครรักใครก็ซื้อกุหลาบให้เขาสิ
ผมเป็นผู้ชายนี่เนาะ
คอยจะเอาของคนอื่นเขา
เฮ้ยผมก็ต้องให้ดอกกุหลาบคนอื่นไง
ถูกต้อง
พอพูดอย่างนี้แล้วมันแปลบอ่ะเจ๊
ไม่ต้องแปลบเลย
มันไม่รู้จะเอาไปให้ใครอ่ะมันยังไม่มีคนรักอ่ะ
เจ๊จะบอกให้นะความรักนะเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่วิเศษแล้วก็ใสสะอาดไม่จำเป็นเฉพาะรักหนุ่มกับสาวรักกันใครๆก็ได้เป็นความรักที่ใสบริสุทธิ์ในโลกใบนี้
อ๋อพอฟังเจ๊แล้วเริ่มสว่างวาบในหัวใจนะจริงด้วยครับเจ๊จริงด้วยครับจริงด้วยครับ
ถูกต้องไหมเหมือนเจ๊เนี่ยที่รักคุณผู้ชมไงล่ะ
<laughs> เกริ่นมาสักขนาดนี้เจ๊ต้องบอกเราแล้วครับว่าวันนี้เนี่ยเจ๊มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง
ค่ะ แน่นอนค่ะเจ๊จะบอกให้นะว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งนะคะน่าไปมากเลยนะคะเข้าไปแล้วเขาก็ไปนั่งนะคะไปนั่งไหว้มีความสุขเหมือนกับจะบอกว่าเป็นถ้ำก็ใช่ แล้วก็อภินิหารอัศจรรย์ยิ่งนักโอ้ยถ้ำนี้ก็เรียกว่าถ้ำปรงสังเวชค่ะ
โอ้
อยากไปไหม
ไป
อยากไปใช่ไหม
ไปฮะ
อยากไปไปดูเลยค่ะ
โอ้
ครับเชิญครับ
นี่คือทางเข้าเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โห
ครับ
แปลกดีจริงๆด้วยนะเจ๊นะแต่ดูไปถ้ำนี้นะก็เหมือนบ้านผีสิงนะคนเข้าไปแล้วจะมีอารมณ์ทำบุญนะครับเจ๊
เจ๊จะบอกให้นะทุกอย่างอย่าไปฟังคนอื่นต้องไปด้วยลูกตาของเราที่เห็นแล้วก็ไปสัมผัสจะได้ดูรสชาติ
โอ้
ว่ามันเลิศอัศจรรย์จริงๆ
เนี่ยสังเกตดูอีกเรื่องหนึ่งไหมเจ๊ใกล้ๆวันวาเลนไทน์ทีไรนะดอกกุหลาบเอ่ยดอกไม้เอ่ยนะราคาสูงขึ้นทุกปีนะเจ๊
ปล่อยให้เขาตักตวงกันมั้งเหอะนานๆจะมีเทศกาลอย่างนี้ปีละครั้งมั้ง
ไม่ได้ตังค์ผมหรอกเพราะผมคิดไว้นานแล้วเจ๊ถ้าผมมีแฟนนะผมไม่ซื้อดอกไม้จริงหรอกครับนี่ผมซื้อดอกไม้ปลอมครับความรักจะได้อยู่ยงคงกระพันไม่มีเน่าไม่มีเปื่อยไม่มีย่อยสลาย
อ้าว สารดอกไม้ปลอมมันจะมีรสชาติอะไรมันจะมีกลิ่นอะไรละจ๊ะ
แต่เดี๋ยวนี้คนเขาฮิตดอกไม้ปลอมครับเจ๊รู้หรือเปล่าครับ
เจ๊รู้
อาหารที่นำเข้าจากต่างประเทศเป็นเทรนด์ใหม่ๆ คนส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่เคยเห็นภาพจริงๆว่าของจริงหน้าตาเป็นยังไง
อันนั้นไง
เนี่ยของปลอมเขาเรียกว่าโมเดลอาหารที่ตามร้านเขาชอบเอามาโชว์หน้าร้านกันไงล่ะ
ใช่เลยครับและคราวนี้นะผมรับอาสาแทนเจ๊เองครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูกันครับว่าทำไมของปลอมพวกนี้นะเขาถึงฮิตกันนักและเขาใช้อะไรทำขึ้นมามันถึงได้ปลอมเหมือนขนาดนี้
สันนี่น่ารักจริงๆเลย
โอ้ย
น่าจะอยู่คู่ควรกับร้านอย่างนี้ไปตลอดไปอยากรู้อยากเห็นไปเสียหมด
สาธุผมถือว่าความอยากรู้อยากเห็นของเจ๊เนี่ยเป็นคำชมผมนะ
แน
แต่เพราะผมอยากรู้อยากเห็นเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมก็เลยพลอยได้รับความรู้ไปด้วยไง
่ ดีมากถ้างั้นเดี๋ยวเจ๊จะเอาดอกไม้ไปจัดเลยนะร้านจะได้มีสีสันนะจ๊ะ
เจ๊ครับเจ๊ครับดอกไม้ช่อเดียวนี่นะครับมันจะไม่มีสีสันอะไรร้านเราอะ
ฮะ แน่แสดงว่าอยากเห็นของที่มีสีสันมากกว่านี้ใช่ไหม
อยากครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
ร้านนี้ไง
ใช่แล้ว
ช่วง ร้านนี้เจ๊โดนใจ ร้านนี้เจ๊โดนใจวันนี้เป็นร้านที่มียอดการกดไลค์กดแชร์อย่างมากในแฟนเพจของเจ๊นั่นก็คือร้านดวงกมลซาลอนแห่งเมืองสุพรรณร้านนี้นั่นเองค่ะ ร้านดวงกมลซาลอนนั้นก็จะเปิดให้บริการกันตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มเลยล่ะค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็ตกแต่งเหมือนกับร้านทำผมทั่วๆไป แต่สิ่งที่ทำให้เจ๊ต้องมาถึงเมืองสุพรรณนั้นนะคะ ก็เพราะฝีมือการทำสีผมของร้านนี้เขาไม่ธรรมดานั่นเองค่ะ เพราะเขาการันตีว่าถ้าลูกค้าอยากทำสีไหน เขาจัดให้ตามสั่งได้ทุกสีเลยค่ะ
ลูกค้าเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะได้สีอยากได้สีที่มันแจ่มๆทำสีที่อื่นไม่ค่อยติดไม่ค่อยแจ่มทำแล้วอยู่ไม่นานทำเองก็ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพยายามปรับทัศนคติของลูกค้าให้ลูกค้าทำสีก็จะบอกเขาว่าโครงหน้าอย่างนี้นะสีผมอย่างนี้นะเหมาะกับลูกค้าค่ะ
แม้แต่หลังจากเจ๊มองสีผมของช่างแล้วนะคะ เจ๊ก็เชื่อจนหมดใจแล้วล่ะค่ะ ว่าฝีมือต้องดีแน่นอน แถมหน้าตายังน่ารักตามสไตล์สาวเท่ด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม และการทำสีผมของร้านนี้นะคะโด่งดังถึงขั้นที่ใครที่อยากจะทำสีผม ก็ต้องโทรมาจองคิวกันตั้งแต่ตี 4ตี 5ก็มีค่ะ และสาเหตุที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจได้สีที่โดนใจและติดทนนานนั้นนะคะ ก็เพราะความชำนาญในการสังเกตเม็ดสีผมของลูกค้า และเลือกใช้ปริมาณของการผสมสีย้อมผมที่เหมาะสม เลยทำให้ได้สีที่ถูกใจลูกค้านั่นเองค่ะ
ที่ลูกค้าบางคนถ้าเป็นการทำสีครั้งแรกเนี่ยจะออกมาเหลืองเลยค่ะอยู่ในระดับเหลืองแต่ถ้าผมมีเม็ดสีต่างๆมันก็จะออกเป็นส้มนิดๆจากนั้นเราก็จะลงสีที่ต้องการแล้วก็ตัดเม็ดสีที่อยู่ในเส้นผมนะคะออก แล้วเราก็จะได้สีแจ่มๆแซ่บๆนะคะ
ส่วนราคาทำสีนั้นนะคะ ก็ไม่แพงไม่แพงค่ะ เริ่มต้นกันตั้งแต่ 300 ถึง 1,800 บาท แล้วแต่ความสั้นยาวของผมนั่นเองล่ะค่ะ
ถูกใจมากค่ะ ก็ลองหา search ใน Facebook อะค่ะ เห็นในเพจก็เห็นผลงานเขาก็สีแบบแจ่มๆทั้งนั้นเลย สีแซ่บๆดีก็เลยมาทำค่ะ จี๊ดจี๊ดจี๊ด
จี๊ดเลย
แต่ร้านนี้ก็ไม่ได้ทำแค่สีอย่างเดียวนะคะที่จี๊ดลีลาการตัดผมของช่างนั้น ก็แจ่มไม่แพ้กับสีผมเลยล่ะค่ะ โดยที่คุณลูกค้าที่ผมยาวก็จะต้องยืนแล้วก็ก้มหน้าให้ช่างตัดผมค่ะ ที่มีลีลาแบบนี้นะคะ ก็เพื่อความรวดเร็วในการซอยผมนั่นเองค่ะ
อยากให้ทุกคนมาลองเราเต็มใจตั้งใจบริการนะคะไม่รู้ว่าใครจะคิดยังไงว่าเราเก่งหรือไม่เก่งแต่ทุกครั้งมีความตั้งใจ และก็รักในสิ่งที่จะทำผมนี้ค่ะ
ดวงกมลซาลอนสีผมสุดจี๊ดลีลาสุดจ๊าบและนี่ก็คือร้านนี้เจ๊โดนใจของเจ๊ละค่ะ หากใครมีร้านดีร้านเด็ดก็แนะนำมาได้ที่แฟนเพจของเจ๊นะคะ คุณผู้ชมค่ะ
โอ้ยสุดยอดจริงๆเจ๊สีสันนะแหมสดใสจริงๆด้วยอ่ะ
เจ๊บอกแล้วเห็นไหมนี่สารเจ๊จะบอกให้นะรีบส่งกันเข้ามานะคะร้านไหนที่โดนใจมากๆนะคะเอาไปเลยเจ๊ให้เลยนะคะ เจ๊จะเล่าให้ฟังมีอยู่ร้านหนึ่งน่ารักมากชื่อร้านจำรัดบาร์เบอร์เป็นช่างที่รุ่นเก่าลายคามมากเลยนะคะอยู่มา40 กว่าปี
โอ้รู้จักเจ๊อยู่แถวถนนพระอาทิตย์ใช่ไหม
ถูกต้อง
เคยเดินผ่านไปเห็นเพราะฉะนั้นแนะนำกันเข้ามาเยอะๆนะครับคุณผู้ชมครับถ้าร้านไหนโดนใจเจ๊นะครับแล้วนำความแซ่บเนี่ยมาเล่าต่อในรายการเนี่ยรับไปเลยนะครับของที่ระลึกจากทางรายการครับแต่ไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ
นั่นแหละ ใช่ ค่ะ
ทุกๆ3เดือนครับร้านไหนถูกใจเจ๊สุดๆนะครับและมียอดกดไลค์สูงสุดเนี่ยรับเงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาทไปเล
เจ๊คอยอยู่ค่ะ
ย เจ๊ไปไหนล่ะฮะ
เจ๊จะไปเอาเจกันมาใส่ดอกกรอกุหลาบ